พลบุญยมณีครับมาพร้อมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มาครับข้อคะแนนเสียง จากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ทุกท่านครับให้กับต้องพรรคประชาธิปัตย์ครับมาพร้อมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มากราบข้อคะแนนเสียง
เบอร์2สงขลาเข้มแข็งประเทศไทยเข้มแข็ง
ในนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้ความเชื่อมั่นในนิพนธ์บุญยมณีพี่น้องครับวันที่4 สิงหาคมก็ให้พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ใจครับ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องชาวหาดใหญ่ ขอบคุณทุกคะแนนเสียงไว้ล่วงหน้าพี่น้องครับที่ให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ น้องครับตัดเอ็กโคออกเลยครับตัดเอ็กโคออกเลยครับ ครับเดี๋ยวมาให้กำลังใจ ขอบคุณพี่น้องชาวอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับมากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับวันนี้ต้องขอกราบอภัยพี่น้องใจพี่น้องด้วยที่ไม่สามารถจะเดินปบปะตักใต้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ให้พี่น้องเชื่อมั่นในนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี้กับพี่น้องครับให้กับพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ได้ช่วยสนับสนุนนิพนธ์บุญยมณีผู้สมัครอบจเบอร์2กับพี่น้องครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับหัวหน้า พี่น้องครับนิพนธ์บุญยมณีครับผู้สมัครนายกอบจ สงขลาพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มาพร้อมกับท่านอภิสิทธิ์เวชชาเนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ให้กับนิพนธ์บุญยมณีเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพี่น้องครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับขอให้พี่น้องให้ความเชื่อมั่นในนายเบอร์2นะครับพี่น้องครับเบอร์2ประชาธิปัตย์พรรคของเราคนของเราครับนิพนธ์ พี่น้องครับเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับพี่น้องครับ มากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องขอให้พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ให้ความเชื่อมั่นในนายอภิชาติปัตย์พรรคของเราคนของเราพี่น้องครับมากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ต้องข้อกราบอภัยพี่น้องนะครับที่ไม่สามารถจะเดินตักได้ได้ตกลังกับรอไล่ผู้สมัครเปิดซ่องพรรคประชาธิปัตย์และซ่อซ่อของประชาธิปัตย์นะครับมากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ข้อกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ครับพี่น้องครับข้อเสียงตบมือต้อนรับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะดังๆครับ เปิดซ่องครับพี่น้องครับเปิดซ่องพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ พรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องวันล่วงหน้าครับพี่น้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ น้องจอดครับจอด ครับสวัสดีครับพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับ อภิสิทธิ์เวชชา
ระวังเท้าค่ะระวังเท้าค่ะ
ผู้สมัครนายกอบจเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์นะครับ มากราบข้อคะแนนจากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่และพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกคะแนนเสียงนะพี่น้องครับ พลเบอร์2พรรคประชาธิปัตย์นะครับผู้สมัครนายกอบจสงขลาพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับ พี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับมากราบข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ ข้อทุกคะแนนเสียงครับเพื่อ คนสงขลาเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาตั้ง16อำเภอเดินก้าวกูว่ากาซ่องเหลือพรรคของเราเหลือคนของเรานะครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพี่น้องครับประชาธิปัตย์นะครับเบอร์สอง ประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับข้อความความหวังไว้กับพี่น้องด้วยครับ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ ไปพี่น้องให้ความไว้วางใจเลือกพรรคประชาธิปัตย์
ขอเบอร์สองด้วยครับไปช้าๆไปช้าๆไป ช้าๆ โอ้จ่าล้ออย่างแรงอยู่จ่าล้ออย่างแรง ขอบคุณมาครับขอเบอร์สองด้วยนะครับนะขอเบอร์สองด้วยครับขอเบอร์สอง
วันที่ 4 สิงหาคมข้าวกูห้ากาเบอร์2ท่านนิพนธ์ปุญญาปณีครับ ครับพี่น้องครับพรรคประชาธิปัตย์ส่งพลนิพนธ์บุญญามณีนะครับเบอร์2นะครับในนามพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับวันนี้ท่านอภิสิทธิ์ได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับได้มาเยี่ยมพี่น้องชาวหาดใหญ่ประชาธิปัตย์ได้ส่งท่านนิพนธ์บุญญามณีลงในนามพรรคนะครับลงในนามพรรคเบอร์2นะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาววันนี้ทุกท่านที่ให้กำลังใจครับทางพี่น้องครับวันที่ 4นะครับวันที่ 4นะครับ วันที่ 4อย่าลืมไม่เลข2นะครับ พรรคประชาธิปัตย์มีมาตีส่งคุณนิพนธ์บุญญามณีหรือโตโต้นิพนธ์ครับรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์มาลง ในตำแหน่งมาลงนายกอบจนะครับเบอร์2ในนามพรรคประชาธิปัตย์นะครับขอขอบคุณ
ประชาธิปัตย์นะครับท่านอภิสิทธิ์ได้มาเยี่ยมเยือนพ่อแม่พี่น้องถึงหาดใหญ่ชาวตลาดสดของเราให้ความหลักให้ความต้อนรับพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างดีนะครับพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับอย่าลืมเบอร์2นะครับท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับลงสมัครชิงตำแหน่งนายกอบจสงขลาวันที่4 สิงหาคมนี้นะครับกาบูห้าอย่าลืมกาเบอร์2นะครับเบอร์2พี่น้องครับกาเบอร์2อย่าลืมนะครับนำโดย ท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์ อย่าลืมนะครับ เบอร์2นะครับเบอร์2สสนิพนธ์บุญญามานี รองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับนำทีมโดย ท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับ อย่าลืมนะครับให้ความรักความเมตตากับประชาธิปัตย์มาตลอดพรรคเป็นพรรคของชาวใต้ของเรานะครับพรรคประชาธิปัตย์อย่าลืมนะครับเบอร์2กับเบอร์2ข้าปูห้ากาเบอร์ทุกตองนะครับอย่าลืมกับพ่อแม่พี่น้องครับอย่าลืมเบอร์2นะครับชาวตลาดสดของเรานี่
ให้กำลังใจและให้การต้อนรับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของเรานะครับพรรคประชาธิปัตย์มีมติส่งท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับลงแข่งขันนายกอบจ
ไปเดินหน้าเลยครับ ยังไงนิพนธ์เบอร์2ประชาธิปัตย์นะครับขอบคุณพี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับนิพนธ์ครับ มาพร้อมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับนิพนธ์เบอร์2ประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับพี่น้องครับก็เสียงปรบมือดังๆต้อนรับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ครับ อภิสิทธิ์เบอร์2ครับพรรคของเราคนของเราครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับ เบอร์2ประชาธิปัตย์ครับ เบอร์2ครับจอดก่อนน้องจอดก่อน กราบขอบพระคุณ พี่น้องที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่ช่วยเบอร์2พี่น้องครับ อภิสิทธิ์เบอร์2อภิสิทธิ์จะได้เบอร์2จากพรรคประชาธิปัตย์ปากกาเบอร์2ให้นิพนธ์ พี่น้องชาวหาดใหญ่ พี่น้องให้ความไว้วางใจ และให้การต้อนรับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยาวๆเลยครับ ยาวๆเลยครับระวังเท้าหน่อย
ขอบคุณมากครับขอคะแนนด้วยนะครับ ขอคะแนนด้วยขอคะแนนด้วย ขอคะแนนด้วยนะครับขอคะแนนด้วยครับ ขอทุกคะแนนด้วยครับ
ระวังเท้านะครับมือยาวๆหน่อยส่งมือยาวๆหน่อย ส่งมือวางมือยาวๆหน่อย
พรรคประชาธิปัตย์ในนามท่านหัวหน้าพิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
มาตามข้อแสดงเสียงจากพี่น้องนะครับ
ครับขอบคุณมาขอบคุณทุกคนขอบคุณเดี๋ยวเราเจอใจพิสิทธิ์ขอบคุณเดี๋ยวเราเจอใจนิพนธ์พยาวนีเบอร์2ครับ
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับ มากราบก็พี่น้องครับ
ขอกราบบรรยากาศนะครับที่ไม้มาลัง ที่มา
ครับพี่น้องนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มาข้อคะแนนเสียงจากพี่น้องนะครับ ชาวอำเภอหาดใหญ่ พี่น้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ให้กำลังใจกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกอบจนะครับ รักนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รักนายชวนหลีกภัยรักพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องด้วยครับพี่น้องครับ คนหาดใหญ่ใช้เบอร์สองครับ คนหาดใหญ่มารวมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับพี่น้องครับ ให้กับจังหวัดสงขลา เลือกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ รักนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เชื่อมั่นในนายชวนหลีกภัยเชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์เลือกนิพนธ์บุญญมณีเป็นนายกอบจพี่น้องครับกาเบอร์สอง ขอบคุณมาก วันนี้ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนิพนธ์บุญญมณีต้องขอโทษพี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วย เนื่องจากว่าไม่สามารถจะเดินตักตายกับพี่น้องได้ทุกคนนะครับ หลังจากนี้ต้องเดินทางไปจังหวัดสตูลครับ ประชาธิปัตย์พี่น้องครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคของเราคนของเรา นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มากราบขอคะแนนเสียง
กับอบจของเราวันนี้ต้องการผู้บริหารที่บริสุทธิ์พุทธพองกับอบจที่ครับ
พี่น้องครับ
สร้างเบอร์สองกันนะครับการนิพนธ์
ผมเองต้องก็ครับ
ก็นิพนธ์บุญญามณีไม่เด็กสองกับพี่น้องครับพี่น้องเจ้าตลาดรถบาซ่าครับเราจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการจราจรกับเรื่องความปลอดภัยกับพี่น้องครับก็ประมาณปี 1,300 ว่าล้านกับพี่น้องครับตั้งเบอร์สองไว้ในใจด้วยนะครับพี่น้องครับพรรคประชาธิปัตย์ ลงในนามประชาธิปัตย์กับหัวหน้าพรรคการอภินิพนธ์บุญญามณีไม่เด็กสองกับพี่น้องครับข้อความพี่น้องชาวตลาดสดบาซ่า
คุณพ่อกาเมกาขอบคุณพี่น้องประชาชน
โซนิพนธ์มีความสามารถกับพี่น้องครับ
อภิสิทธิ์นะครับ
ร้องกับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ปราซาตรงนี้ทุกคนเลย
ชาวตลาดสด เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตลาดสดบาซ่าครับข้อความกับโซนิพนธ์ด้วยนะครับไม่เด็กสองกับพี่น้องครับไม่เด็กสองครับเด็กสองกับเด็กสอง
ครับพี่น้องครับ
แล้วกับพี่น้อง เรามีปัญหามากับต้องยกคนดีเข้ามาแก้ปัญหาให้กับคนทุกข์
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณพี่น้องทุกคะแนนเสียงไว้ล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณพี่น้องทางซ้ายทางขวากับพี่น้องครับวันนี้ท่านโซนิพนธ์และท่านอภิสิทธิ์กับพี่น้องครับมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตลาดสดพลาซ่ากับพี่น้องครับ ขอขอบคุณมากกับพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กับเราไม่เล็กสองกับพี่น้องครับ
พี่น้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
งบประมาณปี 1,300 ว่าล้านพี่น้องครับ
จากพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับไอเหลือเปิดซ่องประชาธิปัตย์พี่น้องครับรัติพลบุญญามณีครับไปนะครับเหลือพรรคประชาธิปัตย์พี่น้องครับข้อกำลังใจจากพี่น้องปรบมือดังๆครับท่านอภิสิทธิ์และนายนิพนธ์ดังๆที ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนิพนธ์บุญญามณีครับพี่น้องครับเบอร์สองประชาธิปัตย์ครับกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงของพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่พี่น้องจากวัดสงขลาครับจอดก่อนจอดก่อนอบจสงขลานะครับ เบอร์สองประชาธิปัตย์ครับ ข้อความพี่น้องชาวหาดใหญ่คะแนนจากพ่อแม่พี่น้องให้กับนิพนธ์บุญญามณีเบอร์สองนะครับเบอร์สองพี่น้องครับนิพนธ์เบอร์สองครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคของเราคนของเรานะครับเชื่อมั่นในนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์เลือกนิพนธ์เบอร์สองครับนิพนธ์นะครับนิพนธ์บุญญามณีเบอร์สองครับเหลือคนนี้ครับพี่น้องครับนิพนธ์บุญญามณีพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องเตตลาดขอเสียงปรบมือดังๆนะครับท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเบอร์สองประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับข้อโทษด้วยพี่น้องครับตาการจราจรติดขัดนะครับกราบขอโทษพี่น้องชาวอำเภอหาดใหญ่ด้วยครับ มีงานนะครับ
งบประมาณมีจำนวนจำกัด ฉะนั้น
ประชาธิปัตย์นะครับ มากราบขอคะแนนจากพี่น้องครับ เบอร์สองพี่น้องครับเบอร์สองอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนิพนธ์บุญญามณี ท่านอภิสิทธิ์ครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคะแนนเสียงที่ช่วยเบอร์2ครับพี่น้องครับวันนี้เรามาให้กำลังใจ วันที่4 สิงหาให้คะแนนกับพี่น้องคะแนนจากพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคะแนนไว้ล่วงหน้านะครับ นิพนธ์เบอร์2ประชาธิปัตย์ครับ รถแห่อย่าเปิดเสียงให้กับข้างหน้าครับ ครับพี่น้องครับนิพนธ์เบอร์2ประชาธิปัตย์ครับ เบอร์2ประชาธิปัตย์ครับ นิพนธ์ครับพี่น้องครับมาพร้อมกับท่านอภิสิทธิ์นะครับ มากราบขอคะแนนจากพี่น้อง เบอร์2พรรคประชาธิปัตย์ เชื่อมั่นในนายอภิสิทธิ์เชื่อมั่นในนายชวนเชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์อย่าลืมเลือกเบอร์2ครับพี่น้องครับ อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับพี่น้องครับมา
มาใช้บริหารจัดการท้องถิ่นให้เป็นท้องถิ่นต้นแบบพี่น้องครับผมนายนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2ครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับชู2 นิ้วมีกำลังใจพี่น้องครับเห็นพี่น้องยกมือ2 นิ้วมีกำลังใจก็กราบขอบพระคุณขอกราบขอบพระคุณขอบพระคุณมากครับ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคนดีมีความรู้มีความสามารถของพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา
ขอบพระคุณทุกคะแนนขอบพระคุณครับนาย
แน่นอนครับคนเหล่านั้นยอมจะต้องการคนดีมีฝีมือมีคุณภาพเข้ามาบริหารจังหวัดสงขลา ฉะนั้นการเหลือคน
พี่น้องครับขอบคุณนะครับกล่าวคำขอบคุณแทนพี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์เบอร์2ครับดูบริการนี้ครับ
ยอมจะ
ขอบพระคุณพี่น้องมากนะครับนะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ มาข้อทุกคะแนนของพี่น้องอยู่บนรถคันนี้ครับพี่น้องครับคันนี้ครับนายอภิสิทธิ์มาเองครับตัวจริงๆครับพี่น้องครับผมนายนิพนธ์บุญญามณีเบอร์2อ้าวท่านครับขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก เบอร์2เบอร์2ขอบคุณมากนะครับนะขอบคุณมากหลับซ้อมหลับจักรยานยนต์ขอให้กิจการรุ่งเรืองครับขอบคุณเบอร์2ครับพี่น้องครับ นิพนธ์บุญญามณีอุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้การโรงพยาบาล
ขอบคุณซ้อมด้วยนะครับ
ให้กับพี่น้องครับ
นะครับขอบคุณซ้อมด้วยขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับขอบ
ให้กับพี่น้องตามโรงพยาบาลประจำตำบลจังหวัดอำเภอ
คุณพี่น้องครับท่านอภิสิทธิ์มาแล้วครับ
ของโรงของจังหวัดสงขลา